ค่ะ เราจะมาเฉลยข้อ 29 กันนะคะ จากโจทย์ค่ากลางข้อมูลในข้อใดมีความเหมาะสมที่จะใช้เป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะ แปลว่าเราต้องพิจารณาไปทีละข้อนะคะ โดยตัวเลือกที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของขนาดรองเท้าของนักเรียนห้องหนึ่งนะคะ ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะขนาดรองเท้าเป็นข้อมูลเชิงลำดับ ไม่ใช่ข้อมูลเชิงปริมาณ เพราะงั้นเราจะตัดออกนะคะ เพราะว่านำมาหาค่าเฉลี่ยไม่ได้ ข้อนี้จึงไม่ใช่นะคะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของผู้โดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินต่อวันในเดือนมกราคม พ.ศ. 2557 ข้อนี้นะคะจำนวนผู้โดยสารเป็นจำนวนเชิงปริมาณ การใช้ค่าเฉลี่ยแทนกลุ่มเหมาะสมนะคะ เพราะสะท้อนจำนวนคนที่ใช้บริการทั่วไปได้ ดังนั้นข้อนี้เราจะเก็บไว้พิจารณาก่อนนะคะ ต่อมาเราจะมาดูข้อ 3 กันนะคะ มัธยฐานของน้ำหนักตัวคนไทยในปี 2556 นะคะ ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าคนไทยทั้งประเทศมีจำนวนมาก และการเก็บข้อมูลจึงเป็นไปได้ยากนะคะ เราจึงตัดข้อนี้ออกไปก่อนค่ะ จึงไม่ใช่นะคะ ต่อมานะคะ เลือกที่ 4 ฐานนิยมของความสูงนักกีฬาไทยที่ได้เหรียญโอลิมปิก ไม่เหมาะสมนะคะจำนวนข้อมูลนักกีฬาได้เหรียญโอลิมปิกมีน้อย ฐานนิยมอาจไม่บ่งบอกอะไร เช่น ถ้ามีหลายคนสูงต่างกัน ก็ไม่มีฐานนิยมที่ชัดเจนนะคะต้นข้อนี้จึงไม่ใช่นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวเลือกที่ 5 นะคะ ค่ากึ่งกลางระหว่างมัธยฐานกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ ไม่เหมาะสมนะคะ ค่าเฉลี่ยมัธยมฐานนิยม แต่ค่ากึ่งกลางระหว่างมัธยฐานกับค่าเฉลี่ย ไม่ใช่ค่ากลางที่นิยมใช้และไม่มีความหมายชัดเจนทางสถิตินะคะ ข้อนี้เราจึงตัดออกนะคะ แปลว่าข้อที่ 5 ก็ไม่ใช่นั่นเองค่ะ สรุปก็คือเราจะตอบข้อ 2 นะคะ ต่อมานะคะก็คือข้อที่ 30 นั่นเองค่ะ โดยโจทย์จะให้เป็นแผนภาพต้นใบมานะคะ และจะถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นข้อสรุปที่ถูกต้องของข้อมูลชุดนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะมาดูก่อนนะคะว่า โจทย์เขาให้อะไรมาบ้าง โดยเขาให้จำนวนข้อมูลมานะคะ แปลว่าเราจะรู้ n นะคะว่า n ของเรานะคะก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แปลว่า n ของเราคือ 12 นะคะ ต่อไปนี้สรุปที่ถูกต้องของข้อมูลชุดนี้นะคะ โดยเขาจะให้ค่าเฉลี่ยและค่ามัธยฐานมานะคะ สังเกตดูคือเป็นแบบนี้ทุกช้อยนะคะ แปลว่าเราจะต้องรู้ค่าเฉลี่ยและค่ามัธยฐานก่อนนะคะว่า มันคือเท่าไหร่ โดยเราจะหาค่าเฉลี่ยหรือว่าค่า x bar ของเรานะคะว่าคือเท่าไหร่และ ค่าเม็ดนะคะ ว่าคือเท่าไหร่หรือค่ามัธยฐานนั่นเองค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะหาค่าเฉลี่ยนะคะของเราได้จากสูตรการหาค่าเฉลี่ยนะคะก็คือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n นะคะ นี่จะเป็นสูตรการหาค่าเฉลี่ยของเรานะคะ โดยตอนนี้เราจะยังไม่รู้นะคะว่าค่า sigma x ของเราคืออะไร ดังนั้นเราจะไปดูโจทย์เราจะหาค่า sigma x ได้จากข้อมูลชุดนี้นะคะ 7 8 9 และ 10 11 15 17 เราจะเอาข้อมูลชุดนี้นะคะ ไปเขียนลงเลย 7 มานะคะ ก็จะเขียน 7 บวก 8 บวก 9 บวก 10 บวก 11 บวก 15 บวก 17 บวก 21 ค่ะ แล้วก็จะบวก บวก 22 บวก 22 บวก 30 บวก 32 ส่วนด้วย n ของเราที่หามาได้ก็คือ 12 นะ 204 ส่วน 12 ดังนั้น x bar ของเราจะเท่ากับ 17 ดังนั้นเราก็จะไปดูช้อยกันค่ะว่าเราสามารถตัดช้อยอันไหนออกได้บ้าง จากช้อยนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าข้อที่1นะคะเราจะสามารถตัดออกไปได้เลยเพราะว่าเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยนะคะคือ 16 แต่เราหามาแล้วก็คือ 17 นะคะ ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ ข้อที่2ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า 16.5 แปลว่าข้อนี้ไม่ใช่ ส่วนข้อที่3กับข้อที่4เราจะเก็บไว้พิจารณานะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือข้อที่5เขาบอกว่าคือ 17.5 ดังนั้นเราก็สามารถตัดออกได้เลยค่ะ และเราจะมาหาค่ามัธยฐานกันนะคะ โดยเราจะหาจากสูตร การหาตำแหน่งก่อนนะคะว่าตำแหน่งมัธยฐานคืออะไร สูตรตำแหน่ง MED ของเรานะคะก็คือ n บวก1ส่วน2โดย n ของเรานะคะก็คือ 12 บวก1ส่วน2แปลว่าเราจะได้เป็น 13 ส่วน 2 ได้เป็น 6.5 นั่นเอง แปลว่าตำแหน่งที่ 6.5 นะคะ ถ้าเราได้แบบนี้แปลว่าเราต้องพิจารณา 2 ตำแหน่งนะคะ ก็คือตำแหน่งที่ 6 และตำแหน่งที่ 7 ค่ะ ดังนั้นเราจะไปดูเลยนะคะว่าตำแหน่งที่ 6 และตำแหน่งที่ 7 คือ ตัวเลขอะไร จะเป็นตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 6 และ 7 แปลว่าตำแหน่งที่ 6 และ 7 ของเราก็คือ 5 และ 4 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็จะมาแทนเลยนะคะ ต่อมานะคะ สเต็ป 3 ค่ะ เม็ดของเราจะได้เป็น เราจะกำหนดให้ตำแหน่งที่ 6 เป็น x 6 นะคะ บวกกับตำแหน่งที่ 7 ก็คือ x 7 นะคะ ส่วน 2 เราจะได้เป็น 5 บวก 7 ส่วน 2 แปลว่าเราจะได้เป็น 12 ส่วน 2 นะคะ หรือก็คือ 6 ค่ะ นี่ ดังนั้นเราก็จะรู้แล้วนะคะว่าค่าเม็ดของเราคือ 6 นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะสามารถดูได้แล้วนะคะว่า เราจะตัดข้อไหนทิ้ง โอ้เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า ข้อที่ 3 ไม่ถูกต้อง แปลว่า ข้อที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่ 4 นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ